โอ้ อืม สวยงามมาก อืม นี่แม่จ้าพี่น้องเห็นน้ำบ่ อุ้ยขาเพิ่นนี่ อุ้ยขาขาวยาวอาดลาดพี่น้อง อืม กัดตามาลูก พูน่ะ อืมก่อนนี่ ขาขาวขายาว นี่แม่จ้า เบื้องขา อืม ดึงขึ้นมาบ่ต้องตัดยากเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ขาขาว บักงามมาเลย เบิ่งนี่ เบิ่งดอกนี่ อ๋อ อุ้ยเบิ่งดอกนี่ จ้ะ โอ้โหดอกนี่ เบิ่งดอกนี่จ้ะ ใหญ่กว่านิ้วโป้เลยพี่น้อง โอ้ย สดสดอยู่ไหมจ้ะ สด ใหม่ให้เยอะว่าสัน ไปทั่วไปทีบแหละ อืม อืมขางามค่ะพี่น้อง เพิ่นเพิ่งขึ้นเห็ด ว่าเนี่ยมันเห็ดเถาเห็ดใหม่ๆนี่จ้ะ อืม ขาสวย หมดแล้ว จ้ารู้แล้ว อืม หมดแล้วป่ะจ้ะ นี่ไง งามมาก ต่อจ้ะ จะเออีกแล้วจ้า นี่ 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 อู้ก้อนนี่อืม นี่จ้ะ โอ้ อืม สวยงามมาก อืม อ้ายนี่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 จ้ะ นี่ ขยับเข้ามาใกล้ นี่จ้า อืม นี่ก็ใช่ ข้างในก็มีอีก อุ้ยสวยงาม อ๋อ ว้าว ปิด อะไรนี่ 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 เป็นก้อน เป็นก้อนอยู่นี่ อืม โอ้ นี่จ้า ยัง ยังไม่หมด นี้ โอ้ย อืม เป็นก้อนๆนี่นี่อ้าย นี่กะแมน นี่กะแมน โอ้ย แตก หมดหรือยัง หยังสันนี่ เอา นี่กะแมน โอ้ มันอยู่ใต้หญ้าจ้ะ มันอยู่ใต้หญ้า ไม่ยังสันนี่ อ๋อ โอ้ย อืม ได้หลายเลยจ้ะ ก้มลงเบาๆ เอ้า นี่กับแม่นอีก ก้มแห้งบ่ได้ เอาอันนี้ นี่ เปิด เปิด อืม นี่ โอ้ย ดอกเพิ่นคืองามเลยดอกนี่คือจังเห็ดเข็มทองนี่ อึ๊บ อืม หมดหรือยัง อืม ดอกงามคักจ้ะ ปีหน้าจ้ะพี่น้อง ปีหน้า ปีหน้าได้มีด มีดเก็บเห็ดที่มีแปรง ปีนี้มันสั่งบ่ทันแล้วจ้ะ หาบ่ทันแล้ว ปีหน้ารับรอง Full option อุปกรณ์เก็บเห็ด ว่าสั่นเด้ ที่มีแป้งปัดปัดออกเนาะพี่น้องเนาะ มีแป้งก็ได้ใส่แต่มือ หยุ่มมือเคี่ยนี่แหละจ้ะ หาไปหามาก็ได้อยู่เด้คัน คันทะแลนหรือว่าเห็ดมันปู เพิ่นหลายเด้ดอกงามๆทั้งนั้นเลย ดอกเพิ่งขึ้นก้อนหนาวสิมาเนี่ย อืมขาเป็น เห็ดต้มยำ ต้มยำอย่างดีเนาะ จ้ะ หาต่อหาต่อจ้ะ